เมืองตักกศิลานครมหาสารคามครับฝากผลงานการแสดงกับอีพออีแม่ไว้ดำดื้อขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพเป็นอย่างสูงครับ ในช่วงแรกครับนำพาแฟนๆผู้สูงเกียรติครับเข้าสู่บรรยากาศของศิลปะมรดกอีสานครับชมไล่แคนครับเดี่ยวแคนจากสุดยอดอาจารย์หมอแคนอัจฉริยะครับอาจารย์สุพัฒน์ เอวสารพัดเด้าเสียงปรบมือจากแฟนๆต้อนรับบนเวทีครับ เอาเสียงลำเสียงแคนฝากตอนอีแม่ในช่วงแรกครับอาจารย์สุพัฒน์ เอวสารพัดเด้า เจ้าของรางวัลโล่พระราชทานหลากหลายรางวัลครับผู้ส่งเสริมวัฒนธรรม มรดกอีสานครับฝากตอนอีพออีแม่เฮาสกอน